สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าครูอนุบาลลงโทษเด็กป่วยโรคปอดอดีตผู้ใหญ่บ้านเล่าเด็กคนอื่นๆก็ไม่อยากไปเรียนผอ.สพป.บุรีรัมย์เขตหนึ่งสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงปมครูสั่งให้เด็กหกขวบชั้นอนุบาลนั่งหันหน้าเข้ากำแพงหลังห้องคนเดียวอ้างขาดเรียนบ่อยแถมผู้ปกครองไปถามสาเหตุกลับไม่พอใจชี้หน้าต่อว่าและขู่ใครถ่ายคลิปจะฟ้องขณะอดีตผู้ใหญ่บ้านเผยเคยมีผู้ปกครองบอกลูกหลานที่เรียนอนุบาลหลายคนไม่อยากไปเรียนและเคยขอย้ายไปแล้วหนึ่งคนความคืบหน้ากรณีผู้ปกครองของเด็กชายอายุหกขวบเรียนชั้นอนุบาลสามโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ได้เผยคลิปการเจรจากันระหว่างผู้ปกครองกับครูพร้อมระบุข้อความว่าแม่พิมพ์ของชาติจะย้ายลูกผมก็คุยกันดีๆเนื่องจากผู้ปกครองพยายามไปสอบถามครูว่าทำไมลูกถึงไม่อยากไปโรงเรียนแล้วทำไมถึงให้ลูกนั่งหันหน้าเข้ากำแพงห้องคนเดียวโดยครูอ้างว่าเด็กขาดเรียนบ่อยแต่ผู้ปกครองก็บอกว่าลูกป่วยเป็นโรคปอดต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นระยะแต่ก็แจ้งลาทุกครั้งโดยในคลิปที่ปรากฏก็จะมีครูผู้หญิงคนหนึ่งแสดงอาการไม่พอใจพร้อมต่อว่าและชี้หน้าผู้ปกครองขณะที่ผู้ปกครองผู้หญิงก็ใช้มือปัดครูที่ชี้หน้าออกโดยจะมีผอ.โรงเรียนคอยห้ามและบอกให้ใจเย็นๆหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากจากนั้นไม่นานคลิปดังกล่าวก็ถูกลบออกไป ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นายสุชิต ชมภูวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งให้ข้อมูลว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากทางผู้บริหารโรงเรียนเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งหลังจากได้รับรายงานก็ได้สั่งการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมทั้งได้ทำรายงานไปยังทางสพฐ.เพื่อทราบและเตรียมเรียกประชุมด่วนผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสพป.เขตหนึ่งทุกโรงเรียนเพื่อกำชับหรือทำความเข้าใจกับครูและบุคลากรในโรงเรียนให้ปฏิบัติตามระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดให้อบรมสั่งสอนเด็กนักเรียนภายใต้เหตุและผลและสื่อสารกับผู้ปกครองด้วยในทุกๆเรื่องให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาหรือความเข้าใจที่ไม่ตรงกันอย่างไรก็ตามจากการลงพื้นที่สอบถามนางสะอิงกระชือรำอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เข้าไปร่วมฟังการพูดคุยระหว่างผู้ปกครองและทางโรงเรียนในวันที่ปรากฏตามคลิปก็บอกว่าทางผู้ปกครองตั้งใจจะไปสอบถามว่าเหตุผลอะไรเด็กถึงไม่อยากไปโรงเรียนแล้วทำไมครูต้องให้เด็กหกขวบนั่งหันหน้าเข้ากำแพงห้องคนเดียวแต่หลังจากทางผอ.ได้เรียกครูมาพูดคุยอธิบายครูกลับแสดงอาการไม่พอใจจนเกิดการโต้เถียงกันระหว่างผู้ปกครองกับครูส่วนตัวมองว่าหากอธิบายด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ก็คงไม่เกิดปัญหาทั้งนี้เท่าที่ทราบข้อมูลตั้งแต่ครูคนนี้ย้ายมาสอนชั้นอนุบาลก็มีเด็กที่แสดงอาการไม่อยากไปโรงเรียนหลายคนและเคยมีผู้ปกครองขอย้ายลูกออกไปเรียนที่อื่นแล้วหนึ่งคนก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเกี่ยวกับพฤติกรรมของครูคนนี้หรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ